ยามบ่ายวันหนึ่ง ป้านวลกำลังนอนเอนหลังอยู่บนเก้าอี้หวายหน้าบ้าน แต่สายตาของเธอ ยังคงสแกนทุกตารางนิ้วอย่างไม่ลดละ และแล้วสายตาป้านวลก็ไปสะดุดที่โอ๊ตหนุ่มหล่อบ้านหลังที่หกซึ่งปกติจะขับรถออกไปทำงานแต่เช้า เขากำลังยืนลับๆล่อๆคุยโทรศัพท์อยู่ข้างเสาไฟในมุมอับของซอย ป้านวลแกล้งถือไม้กวาด กวาดใบไม้หน้าบ้านอย่างช้าๆ หูของเธอเก็บทุกรายละเอียดเท่าที่จะได้ยิน พี่เคลียร์ธุระกับแม่บ้านอยู่ คืนนี้เจอกันที่เดิม ไม่ต้องห่วงพี่จัดการเรียบร้อยแล้ว ป้านวลถึงกับตกใจกับคำหวาน ทำให้ป้านวลยิ่งมั่นใจว่าเขากำลังนอกใจนิดภรรยาของเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่นาน นิดเดินออกมาจากบ้านพร้อมกระเป๋าเดินทาง ป้านวลไม่รอช้ารีบตรงเข้าไปถามนิดทันที เป็นอย่างที่ป้านวลคิดไว้ นิดกำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด ฝากดูแลบ้านด้วยนะคะคุณป้า โอ๊ตต้องอยู่คนเดียวหลายวัน หนูกลัวดอกไม้จะตายซะก่อน น้ำเสียงของนิดดูอ่อนหวาน ป้านวลพยักหน้ารับคำ พร้อมสีหน้าที่กังวล ค่ำวันนั้นโอ๊ตไม่กลับบ้าน ป้านวลได้บันทึกเหตุการณ์ไว้เรียบร้อย สามวันต่อมา ป้านวลจึงทำหน้าที่เป็นผู้หวังดีไปหานิด ภรรยาของนายโอ๊ตทันทีที่นิดกลับมาถึง หนูป้าเห็นโอ๊ตเขาแอบคุยโทรศัพท์บ่อยมากเลยนะ นิดมองหน้าป้านวลอย่างไม่พอใจ ป้าคะคุยโทรศัพท์เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ น่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ทำงาน ป้านวลส่ายหัว เขามีท่าทีเขินอายชอบกล ป้าว่าป้ามองไม่ผิดหรอก นิดเริ่มรู้สึกอึดอัด ขอบคุณนะคะป้าที่มาเตือน แต่หนูว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ป้านวลจึงขอตัวกลับอย่างค้างคาใจ หลังจากนั้นมานิดก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมสามี พักหลังนี้ไม่วางมือถือเลยนะคะโอ๊ต โอ๊ตทำท่าทีเมินเฉย นิดจึงไม่เซาซีต่อ นิดเริ่มจับตาดูโอ๊ตมากขึ้น เย็นวันหนึ่งโอ๊ตบอกว่า ต้องไปทานข้าวกับเพื่อนที่ทำงาน และมีคุยงานกันจะกลับดึกหน่อย นิดจึงขอกลับบ้านเอง หลังจากนั้นเธอก็แอบสะกดรอยตามโอ๊ต ภาพที่เห็นทำนิดใจสลาย โอ๊ตนัดเจอหญิงสาวสวยคนหนึ่งในคาเฟ่เล็กๆแถวชานเมือง นิดตรงเข้าไปหาทันที โอ๊ตมีท่าทีกระอักกระอ่วน และขอให้นิดกลับบ้านไปก่อน หนึ่งเดือนต่อมา เช้าที่อากาศแจ่มใส ป้านวลกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ สายตาก็เหลือบไปเห็นนิดเก็บข้าวของ พร้อมกระเป๋าเดินทางออกจากบ้านไปทั้งน้ำตา หลังจากรู้ว่า หญิงสาวชู้รักของโอ๊ตได้ตั้งท้อง ป้านวลเดินเข้าไปหานิดในทันที นิดน้ำตาซึม ขอบคุณนะคะป้าขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยเตือนสตินิดไว้ หนูกำลังจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด หนูไม่คิดว่าสามีจะทำแบบนี้กับหนูได้ลงคอ ป้านวลกอดและปลอบนิด เรื่องราวของนายโอ๊ต และภรรยาก็ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ในหมู่บ้าน ซึ่งป้านวลเองก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือนิด ถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกโล่งอก ที่ได้มีเรื่องใหม่ๆไว้เมาส์กับเพื่อนบ้านก็เถอะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ป้านวลรู้ว่า สายตาสอดส่องของตัวเอง ก็มีประโยชน์เหมือนกัน